สวัสดีครับ วันนี้ก็ประมาณตี 3กว่านะฮะ ผมก็มา เฝ้าน้ำนะครับ ที่เราดูดเข้ามันนาของเรานะฮะนี่ฮะ เราก็จะดูดเข้าร่องไปเลยเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันนาแปลงนี้ผมไม่ได้เดินระบบน้ำหยดทั้งหมดนะฮะผมใช้วิธีการย้ายนะฮะ ผมก็เลยตอนนี้มันเริ่มสูงแล้วมันก็เลยเดินระบบน้ำที่จะมาหยดอีกยากครับผมก็เลยใช้วิธีการ ปล่อยน้ำเข้าร่องนะฮะ ก็น้ำในสระก็เริ่มจะหมดแล้วครับเหลือสักเมตรหนึ่งฮะ ก็ปล่อยเข้าร่องมาเรื่อยๆครับก็ใกล้เต็มอันแล้วครับอันนี้ฮะ ปัญหาที่เกิดขึ้นของการใช้ระบบน้ำนะฮะแบบนี้ก็คือใช้น้ำเยอะนะฮะ ถ้าเรามีแหล่งน้ำไม่เพียงพอนี่แนะนำให้หยดดีกว่านะครับ นี่ฮะผมก็ตื่นขึ้นมาครับจาก เต็นท์ฮะกางเต็นท์นอนคืนนี้ครับ ฟังเสียงบรรยากาศนะฮะ เราไปดูแปลงที่เราปล่อยน้ำไปเรียบร้อยนะฮะความสดชื่นของมัน ก็ค่อนข้างที่จะ โอ้สดชื่นเลยฮะเห็นไหมฮะ มันแปลงนี้สดชื่นครับลงหัวเรียบร้อยครับหัวเริ่มมาแล้วฮะ นี่ฮะ ก็ ดึกๆครับผมเริ่มนอนไม่หลับอีกแล้วผมก็เลย มานะฮะเรามา ก็เฝ้าน้ำครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ไปพ่นยาต่อนะฮะ ทำมันไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปพ่นยาต่อกันนะครับว่า นี่ผมก็มาดูน้ำไม่เฉยครับว่าใกล้เต็มหรือยังครับเพราะว่า สูบมา ก็ตอนนี้เวลาก็จะตี 4แล้วนะฮะ นี่ก็เป็นที่พักนะฮะชั่วคราวฮะ เป็นเต็นท์ครับเต็นท์นะฮะ นะครับ มีสองเต็นท์ครับ มีจ่ามนอนเป็นเพื่อนนะฮะ ก็ วันสบายๆครับ ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จครับขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยครับ เราไปเข้าเต็นท์กันเลยครับ คุยกันนะฮะยาม ก่อนสว่าง ก็ผมก็ตื่นเรียบร้อยนะฮะ ตื่นแบบนี้เป็นประจำแทบทุกเช้าครับผม นะ ก็นี่ฮะเต็นท์ก็เต็นท์เป็นเต็นท์ถูกๆครับซื้อมา จากไอ้ ลาซาด้านะฮะ สองหลังนี่ประมาณ700-800ฮะสั่งมาฮะ ก็เป็นเต็นท์ถูกๆนะแล้วก็นอนก็สบายดีครับโดยรวมเพราะว่า บรรยากาศในทุ่งนานี่น้ำค้างค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะฮะ ตอนกลางวันก็ร้อนสุดๆไปเลยครับนะฮะ มันก็ ดีครับ ก็อยู่เงียบๆดีหาอะไรทำไปทุกวันครับผมชีวิต ผมก็ต้องทำทุกวันครับไม่ต้องคิดอะไรครับจะได้ไม่ต้องคิดอะไรก็ หมดแรงก็นอนตอนเช้าก็สู้ต่อนะฮะก็ไป ตอนเช้าเดี๋ยวก็จะไปฉีดยามันกับอ้อยนะฮะแล้วก็ เราก็ ส่วนแนวโน้มมันสำปะหลังนะครับดูคร่าวๆแล้วก็ จากองค์ประกอบโดยรวมนะครับปี 67-68 นี้ก็ ยังน่าปลูกอยู่นะครับใครที่จะปลูกก็ปลูกได้เลยนะฮะ เพราะว่าความต้องการของต่างประเทศก็สูงอยู่นะครับใน อุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับ จีนก็ต้องการ สูงอยู่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ย มีหนูเข้ามาฮะ ผู้บุกรุกครับมีผู้บุกรุกนะ ยังไงดีครับผู้บุกรุกมานะ เห็นไหมครับ ผู้บุกรุกนะ ออกไปเลยครับ เอามาไม่ได้นะฮะ มันเป็น ออกไว้ ไม่ออกนะ ออกไว้ เอาทางนั้น มาบุกรุกทำไมเนี่ย นี่ฮะผู้บุกรุกของเรานะฮะ เดี๋ยวเราทำการปล่อยมันไปนะครับนี่ครับ ใจเต้นเรียบๆเลยครับมันก็กลัวตายเหมือนกันนะฮะ เราปล่อยมันไปครับเพราะเราไม่ได้มาทำร้ายใครนะ ทำร้ายมามากแล้วครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ไม่ทำร้ายใครนะครับ ว่ากันต่อนะฮะ จากคร่าวๆครับผมก็ อ่านข้อมูลนะครับจาก